คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปค่ะว่าไปดูลิ้นของผู้ชายคนนี้กันดีกว่า <laughs> ลิ้นสัมผัสวิญญาณคุณผู้ชมเคยเห็นไหมอุ้ยแล้วภาพมาสักใกล้ขนาดนั้น
อุ้ย นี่อะไรเนี่ยกำลังสัมผัสวิญญาณอยู่เหรอ
แล้วเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยเนาะแต่อยากให้เห็นลิ้นนะเนาะ
คือต้องโชว์ลิ้น
เขาบอกว่าเขาสัมผัสวิญญาณได้ โดยลิ้น
เหรอ
ก็เลยต้องแลบลิ้นออกมา
อุ้ย
นี่ค่ะแล้วคุณผู้ชมสังเกตการแต่งตัวของเขาก็ดูเป็นเอกลักษณ์เราไม่ตัดสินจากคนภายแบบจากรูปลักษณ์ภายนอกนะว่าเขาเป็นยังไงนะแต่แค่จะให้ดูว่ามันแตกต่างเรื่องของทรงผมเรื่องของการแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่าเขาสัมผัสวิญญาณได้
ครับ ครับ
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 le gusta la cachimba, le jala la cachimba.